ในคลิปนี้ผมจะมาสอนทุกคนประกอบและติดตั้งเก้าอี้นวดอีกแบรนด์หนึ่งที่ขายดีในตอนนี้นั่นก็คือ WELNESS MASSAGE Chair YH6600 นะครับแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ดูจนจบคลิปนี้ก็สามารถประกอบได้ด้วยตัวเองนะครับแค่คนเดียวก็สามารถประกอบได้จะทำยังไงนั้น ไปดู พอแกะกล่องออกมานะคุณจะเจอแผ่นไม้อัดเปิดฝาออกมาก็จะเจอเก้าอี้ในลักษณะแบบนี้นะครับคือเขาประกอบมาเป็นตัวอยู่แล้วเราแค่กางออกมาแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์บางส่วนให้สามารถใช้งานได้นั่นเองเอ้ยมันเป็นกล่องแบบนี้เนี่ยเราจะต้องยกออกมายังไงนะครับไม่ต้องยกนะใช้คัตเตอร์กรีดกล่องได้เลยกรีดมาเลยนะก็ค่อยๆกรีดนะระวังมีดบาดนะครับเนี่ยกรีดให้หมดทั้ง4ด้านดึงออกมาได้เลยนะครับ นี่เนี่ยพอกางออกมาปุ๊บก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคุณก็จะเห็นเก้าอี้นวดนี่คือเป็นตัวมาแล้วนะเราไม่ต้องประกอบอะไรมากมายเลยนี่ก็คือ ตัวโครงของเขาก็พอกางออกมาเสร็จนะครับพวกโฟมพวกกล่องกระดาษเราเอาหยิบออกให้หมดเลยจะได้เห็นเก้าอี้นวดแบบชัดเจนนะฮะอุปกรณ์ที่มาในตัวกล่องนะครับก็จะมีฐานสำหรับติดตั้งรีโมทนะครับแล้วก็จะมีตัวเสื้อหรือตัวผ้าหุ้มลูกกลิ้งด้านหลังนั่นเองก็จะมีเบาะนะครับอันนี้คือเบาะนวดสะโพกของเรานี่แหละก็จะอยู่ส่วนหน้าของเก้าอี้นวดนะครับดึงถุงออกมา พอเราแยกอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะเจอลักษณะของเก้าอี้แบบนี้ไอตัวของ bubble ตรงท้ายเนี่ยเอาดึงออกไปเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นแกนล็อกถ้าไม่ดึงออกมันจะล็อกไม่ได้จากนั้นเนี่ยกางออกมาเลยนะครับ ให้มันดัง นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะเก้าอี้นวดแบบนี้จากนั้นอุปกรณ์ที่คุณเห็นนั่นก็คือ ตัวนวดแขนนะครับซ้ายขวาก็อยู่ตรงนี้นะครับตรงที่พักเท้าของเก้าอี้นะฮะแล้วก็จะเจออุปกรณ์ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ รีโมทคอนโทรลนั่นเองนะครับในส่วนของรีโมทนะครับทุกคนกรณีที่บางล็อตเนี่ยเขาอาจจะผลิตมาไม่เหมือนกันบางล็อตที่คุณได้ไปเนี่ยก็จะประกอบติดตั้งไว้อยู่แล้วบางล็อตที่มีรีโมทแยกมาเนี่ยให้คุณนะครับสามารถเสียบได้เลยนะครับโดยเขาจะมีเป็นเหมือนตัวล็อกไว้ให้อยู่แล้วทั้งสองด้านนะครับก็ดูแล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้ นี่แค่นี้ครับแล้วก็หมุนตัวล็อกเข้าไว้อีกทีหนึ่ง นี่ก็คือเบาะนั่งนั่นเอง ในถุงของเบาะเนี่ยนะครับก็จะมีคู่มือแล้วก็ตัวสายไฟของเก้าอี้นวดนะครับแล้วก็อุปกรณ์ประกอบติดตั้งรวมถึงชุดน็อตอยู่ในนี้ใครที่ยังไม่ได้ประกอบเดี๋ยวดูไปตามผมได้เลยนะครับทีนี้แกะกล่องออกมากลางขนาดนี้นะครับจะเอาออกจากกล่องยังไงไม่ต้องยกนะเพราะว่าด้านท้ายของเขาเนี่ยจะมีล้ออยู่นะครับโยกมาแค่ด้านหลังตรงนี้นะครับเอาเท้าขั้นล้อไว้แค่นี้เองน้ำหนักเบานะครับเราก็เข็นมาได้เลย ประมาณนี้ จากนั้นเราก็เอากล่องออกไปเลยทุกคนง่ายมากๆ เข็นไปเข็นมาได้นะครับทุกคนเพราะว่าด้านหลังของเขาจะมีล้อลากนะฮะสะดวกสบายเวลาเคลื่อนที่นะครับจากนั้นเราก็เข้าสู่วิธีการประกอบอุปกรณ์นะฮะในลำดับที่1นั่นก็คือชุดเบาะนั่นเองก็จะมี2ส่วนให้ประกอบติดตั้งก็คืออันนี้คือสายลมนะครับสีเหลือง ส่วนตรงนี้ก็คือสายไฟนะครับเราพลิกมาอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะมีตีนตุ๊กแกนะครับลอกออกนะฮะอันนี้ไว้สำหรับติดตั้งเบาะไม่ให้เลื่อนนั่นเอง อันนั้นเราก็เพื่อความสะดวกสบายแยกอะไหล่ตัวนี้ออกมาก่อนนะจะได้เห็นการวางเบาะชัดๆจากนั้นเราก็วางเบาะลงไปประกบเข้าหากันได้เลยนะฮะวางแล้วขยับให้เข้าที่ นี่ การประกอบและติดตั้งสายลมและสายไฟนะสีเหลืองก็คือสายลมนะครับก็จะมีอยู่จุกเดียวเลยเราก็ใส่เข้าไป ดันให้สุดเลยนะครับค่อยๆดันไปจนสุดนะครับประมาณนี้นี่คือสายลมจากนั้นเราก็มาต่อสายไฟที่เขาอยู่คู่กันตรงนี้ นี่ ขั้นตอนต่อมาคือการประกอบติดตั้งฐานวางรีโมทนะครับจะอยู่ทางด้านขวาของเก้าอี้นวดนะก็จะมีน็อตใส่ไว้ให้แล้วตรงนี้2ตัว หมุนออกนะครับ2ตัวเลย แบบนี้ อยู่ทางด้านขวานะฮะ เขาจะมีแหวนรองอยู่ในถุงคู่มือนะครับก็เอามาใส่ไว้ทั้ง2ตัวเลย แล้วทีนี้เราก็เอาตัวฐาน วางรีโมทเนี่ยก็ไปเทียบเลยครับ ใส่ไปทีละตัวก่อนก็ได้ครับค่อยๆหมุนเข้าไปนะฮะอันนี้คือผมใช้อุปกรณ์ที่มีไปในตัวกล่องเลยนะฮะไม่ต้องไปหาอุปกรณ์เพิ่มเขามีมาให้หมดแล้วนะครับ หมุนเข้าไปเรื่อยๆนะพอตึงมือไม่ต้องแน่นมากครับทุกคน พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็สามารถขยับได้หมุนได้360องศาเลยก็เอารีโมทเนี่ยใส่เข้าไปได้เลย นี้ ว้าว การนวดแขนนะเขาก็จะติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะด้วยสายลมตรงนี้นะครับทั้ง2ด้านเลยซ้ายขวานะครับจากนั้นขั้นตอนต่อมาสุดท้ายท้ายสุดเลยนั่นก็คือการใส่เบาะรองแผ่นหลังของเรานั่นเองเพราะถ้าไม่ใส่เนี่ยตัวลูกกลิ้งตรงนี้มันก็อาจจะนวดแบบลึกนิดนึงนะครับ เขาจะมี2ส่วนด้วยกันก็คือแบบนี้อันเล็กอันใหญ่นะครับให้เอาอันใหญ่เนี่ยแปะเข้าไปก่อนนะครับโดยด้านหลังเขาจะมีตีนตุ๊กแกให้ลอกผ้าตรงนี้ออกได้เลย ฟ้าบ จากนั้นก็แปะเข้าไปตรงส่วนหัวอยู่ตรงนี้แล้วจะอยู่ตรงด้านนี้ ลักษณะการแปะก็จะเหมือนแบบนี้ เอาอีกส่วนหนึ่งก็คือที่จะมีโลโก้ WELNESS นะครับแปะเข้าไปเหมือนกันแล้วก็แปะเข้าไป ขั้นตอนนี้เป็นอันเสร็จสิ้นนะจากนั้นก็เสียบปลั๊กและทดลองใช้ได้เลย แถมท้ายนะวิธีการพับเก็บนะครับถ้าหากว่าคุณไม่ได้ใช้งานเก้าอี้เป็นเวลานานๆนะครับรักษาตัวของหนัง PU ก็คือมันจะมีจะงอยข้างหลังครับทุกคนใช้นิ้วกดเข้าไปได้เลยแล้วก็พับนะฮะอีกมือนึงก็ดันตัวพนักเก้าอี้เนี่ยดันมาข้างหน้าเลย แบบนี้แล้วเราก็ใช้ผ้าคลุมได้เลยนะครับถ้าหากว่าคุณไม่ได้ใช้งานเก้าอี้เป็นเวลานานๆนี่คือวิธีการถนอมหนัง PU นั่นเองนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับวิธีการประกอบและติดตั้งเก้าอี้นวด WELNESS Massage Chair YH6600 นะจะเห็นได้ว่าประกอบได้ง่ายๆนะครับคนเดียวก็ประกอบได้นะขั้นตอนสุดท้ายก็คือเสียบปลั๊กแล้วก็เพลิดเพลินกับเก้าอี้ได้เลยนะครับ